สวัสดีครับสวัสดีช่วงเช้าๆสวัสดีทุกท่านนะครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณลูกค้าหลายๆจังหวัดนะครับผมที่ ช่วยอุดหนุนนะครับผมที่ เรียงแถวไว้นี้นะครับผมจะพร้อมเตรียมแพ็คจัดส่งไปให้แล้วนะครับผม นี่อันนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมที่ผมเดินมาถึงตรงนี้นะครับบอนสีพญาพานทองสองกอนี้นะครับลูกค้าก็รับแล้วนะครับผมวันนี้จะมีบอนสีมาแบ่งอยู่บัวหลายกระถางนะครับผมแต่ว่าจะให้ชมความสวยงามก่อนที่จะแพ็คส่งนะครับผมจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม มาดูบอนสีปีกกินนารีกอนี้ก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปดูราคากออื่นนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเพื่อท่านใดอยากเลี้ยงบอนสีฟอร์มกอให้ได้กอใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมทุกท่านซึ่งกอนี้นะครับ มีความพิเศษตรงที่เกินห้าสิบต้นเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมลงคลิปสั้นๆลงไปนะครับผมลูกค้าประจำเพิ่นรับแล้วนะครับผมทุกท่าน กอนี้นะครับผมเปิดฝากไว้นะครับผมโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมลูกค้าติดธุระอยู่นะครับผมอ่ะขอรีวิวจักหน่อยนะครับผมเนื่องจากนานๆที่จะมีกอสวยๆใหญ่ๆ อลังการแบบนี้นะครับผมกอนี้นะครับ เลี้ยงนอกตู้เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับผมทุกท่าน ความพิเศษของเขาก็คือได้ต้นเยอะมากๆเลยนะครับผมทุกท่านถ้านับดีๆกอนี้นะครับผมมีเซอร์ไพรส์อาจเกือบถึงร้อยต้นเลยทีเดียวนะครับผมถ้านับ รวมหน่อน้อยๆด้วยนะครับผมแต่ว่า อันนี้ ลูกค้ารับเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกท่านวันนี้นะครับผม เอาเป็นว่า มีมาแบ่งอยู่สัก สามสี่ กระถางเท่านั้นนะครับผมเหลือบ่หลายนะครับผมวันนี้ เอาเป็นว่าค่อยๆดูราคาไปแล้วกันนะครับผมสำหรับบอนสีใบใหญ่ๆนะครับผม บอนสีพญาพานทองนั้นก็ต้องรออีกสักระยะนะครับผมทุกท่านมีคนสอบถามมา ข้างหลังไมค์นะครับผมทางแฟนเพจอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากบอนตัวนี้นะครับผม ขายต้นแม่ไปแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ ต้นลูกๆก็ใหญ่บ่ทันนะครับผมทุกท่านเอาเป็นว่าถ้าท่านใดอยากได้ใบใหญ่นะครับผมทุกท่านวันนี้เอาบอนสี ที่เป็นบอนสีพญาฮองเฮาไปเลยละกันนะครับผมเพราะว่า จะมีใบใหญ่พอๆกับบอนสี พญาพานทองนะครับผมเดี๋ยวอันนี้จะจัดส่ง ไปวันนี้เลยนะครับผมให้ลูกค้านะครับก่อนที่จะจัดส่งนะครับผมมา ชมเบื้องก้อนอื่นกันก่อนนะครับผมท่านนี่ ต้นนี้นะครับผมมีความพิเศษตรงที่ใบเขาจะใหญ่มากๆเลยนะครับผมประมาณ ล้นฝ่ามือเลยนะครับผมแต่ละใบของเขานะครับผมนี่เปรียบเทียบกับฝ่ามือดูนะครับผม ฝ่ามือนี้เล็กไปเลยนะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับผมท่านใดที่อยากได้ มีความพิเศษใบใหญ่นะครับผมทุกท่านกอนี้จะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับผมมีประมาณสิบต้นนะครับผมแต่ว่า ได้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่แบบ ลำต้นแข็งๆใหญ่ๆนะครับผมอันนี้ก็ บ่ได้มัดรวบเขานะครับผมทุกท่านถ้ามัดรวบเขาก็ทรงมือก็จะฮุบเข้าแบบนี้นะครับผมนี่อันนี้ปล่อยแบบธรรมชาตินะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากได้ใบใหญ่ๆนะครับผม ไปตั้งโชว์แล้วต้นใหญ่เลยนะครับผมกอนี้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดอยากได้กอน้อยๆนะครับผม อยากไปเลี้ยงต่อเองนะครับผมสำหรับบอนสีกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมแต่ว่า ใบเดียวสามารถที่จะปิดกระถางนิมิตได้เลยนะครับผมท่านท่านใดที่ ชอบราคาเบาๆก็เอาไปเลี้ยงต่อเองนะครับผมสำหรับกระถางนี้ มีประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับผมทุกท่าน นี่ห้าหกต้นนะครับเป็นไม้แยกนอนะครับผมอันนี้ อ่ะท่านใดที่ชอบราคาเบาๆก็จัดให้สักกอหนึ่งละกันนะครับผมวันนี้นะครับ อ่ะเอาเป็นว่าท่านใดที่ชอบกอใหญ่ก็รับกระถางนี้ไปเลี้ยงเลยเด้อครับผมทุกท่าน หรือว่าท่านใดอยากได้ไม้ใบขาวนะครับผม ซึ่งกอนี่นะครับผม เป็นบอนสีกวนอิมนะครับผม ข้อพิเศษของเขานะครับผมคือใบเขาจะพิ้วดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีการแตกหน่อขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับผมนี่หน่อใหม่กำลังงอกขึ้นอีกสองนะครับผมนี่ สำหรับกระถางนี้ถือว่าเป็นไม้ที่มีหัวใหญ่นะครับจะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับผมอันนี้มีอยู่สิบกว่าต้นนะครับผมเป็นฟอร์ม สวยอยู่นะครับผมทุกท่านกอนี้นะครับผมเป็นกอขนาด ความสูงประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนได้นะครับผมหรือว่าท่านใด อยากได้จำนวนต้นเยอะๆนะครับผมอันนี้ นี่กอนี้เลยนะครับผม อันนี้แบ่งให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมทุกท่าน นี่ เปรียบเทียบดูอันนี้เปรียบเทียบดูกับกอละห้าร้อยนะครับผม ใบกอละห้าร้อยนี่จะใบผิวกว่านะครับผมส่วนตัวนี้นะครับผมให้ ไปเปลี่ยนกระถางขยับกระถางเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับผมมันก็จะ เป็นกอขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับไม้พื้นใบสีขาวนะครับผมวันนี้นะครับมีแบ่งอยู่สองกอนะครับผม ส่วนบอนสีฮกหลงนะครับผมทุกท่านอ่ะ มาดูฝั่งนี้กันดีกว่านะครับผมทุกท่าน ยังมีพอแบ่งยังมีว่างพอแบ่งอยู่นะครับผมทุกท่านฝั่งนี้นะครับ ส่วนบอนสีฮกหลงนะครับผมเมื่อวานนี้ผมลงกอละสี่ร้อยนะครับผมอันนี้ลูกค้า รับแล้วนะครับผมแต่ว่า เอาเป็นว่าดีมีกอนี้นะครับผมราคาใกล้เคียงกันนะครับสำหรับ บอนสีฮกหลงนะครับที่กัดสี กอขนาดกลางๆนะครับผมทุกท่านราคาก็บ่แพงมากนักนะครับผมเนื่องจากตัวนี้นะครับผมยังเป็น ไม้โทนใบเขียวนะครับผมทุกท่านนี่แต่ว่าการกัดสีก็ไล่กัดสีไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ ชอบราคาเบาๆนะครับผมสำหรับกระถางนี้จะให้ราคาอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับผมทุกท่าน อ่ะเอาเป็นว่าเอาไปเลี้ยงต่อนะครับผมทุกท่านสำหรับจำนวนต้นของเขานั้นมีประมาณสักสิบต้นได้นะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผม อ่าแบ่งกระถางนี้นะครับสำหรับราคาเบาๆหรือว่าท่านใดอยากได้ที่กัดสีชมพูเลยนะครับผมมามาดูฝั่งนี้กันนะครับผม ซึ่ง ท่านใด มีงบหน่อยนะครับผมทุกท่านขยับ ราคาขึ้นมาสัก ห้าร้อยบาทนะครับผมทุกท่านกองนี้เลยละกันนะครับผม นี่กองนี้มีประมาณสิบต้นนะครับผมทุกท่าน อันนี้กัดสีชมพูค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมทุกท่าน กัดสีชมพูเกือบทุกใบเลยนะครับผม กอละห้าร้อยนะครับผมกอนี้นะครับผม ท่านใดที่ต้องการบอนสี ฮกหลงที่กัดสีสวยนะครับผมท่าน คัดคัดมาให้นะครับผมแล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่ขนาดของเขานะครับผมขาย ตามฟอร์มนะครับผมส่วนกระถางนี้นะครับผม นี่ อันนี้กะ กัดสีชมพูเกือบทุกใบเหมือนกันนะครับผม เพียงแต่ว่าตัวนี้นะครับผมเพิ่นจะเป็นใบ ยอดงอกขึ้นมายังอ่อนอยู่นะครับผมนี่ แต่ว่าจังหวะเพิ่นก็จะไปเข้มเป็นแบบนี้นะครับผมเข้มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ เป็นการไล่กัดสีที่ใบเริ่มบางแล้วนะครับผมท่านนี่ นี่ บนลักษณะแบบนี้นะครับผมจะมี ความสวยนะครับผมมีเอกลักษณ์ตรงที่ เพิ่นจะเป็นกอธรรมชาตินะครับผมไล่กัดสีมาแซมกับสีเขียวแทรกกันไปแบบนี้นะครับผม บางคนก็ชอบแบบนี้นะครับผมเนื่องจากจะได้เห็นพัฒนาการของเขาด้วยนะครับผมท่าน อันนี้ งอกยอดใหม่นะครับผมท่านเดี๋ยวเพิ่นก็โดนแสงสักหน่อยนะครับผมเพิ่นจะกัดสีไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมความพิเศษตรงที่ได้ค่อนข้างที่จะหลายต้นนะครับผม ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับผม นี่ครับกอเนียนๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่ หกร้อยรวมส่งนะครับผมเนื่องจากได้จำนวนต้นเยอะนะครับผม ท่านใดที่มีงบประมาณหน่อยนะครับผมอยากได้บอนสีหกลงนะครับผม ซื้อกอเดียวนะครับผมบางท่านก็เอาไปแยกเป็นสองกอได้เลยนะครับผมเพราะว่าด้วยจำนวนต้นของเขานะครับผมมีเยอะนะครับผมสามารถที่จะไปแยกเป็นกอแบบนี้ได้นะครับผมนี่ขนาดสิบต้นก็ยังสวยนะครับผมท่านนี่เพิ่นจะมีการขยายใบนะครับผมสำหรับถ้าดินโบเนนมากนักนะครับผมเอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีมาแบ่งไม่เยอะนะครับผมทุกท่านเดี๋ยว ต้องขอตัว ไปแพ็คต้นไม้จัดส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับผมท่านเพราะว่า กว่าจะแพ็คเสร็จนะครับผมคือเกือบเที่ยงนะครับผมเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ดู ทางไลน์แล้วกันนะครับผมท่านใดที่สนใจบอนสีติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้า นะครับผมแล้วก็จะส่งรายละเอียด อของรูป ให้เลือกนะครับผมว่าชอบกอไหนหรือว่ากอไหนที่ท่านดูในคลิปนะครับผมระบุมา แล้วก็จะจัดส่งให้ ตามที่อยู่ที่ท่านส่งมาได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ที่มารับชมและช่วยอุดหนุนนะครับ